สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงครับ นี่ครับมื้อแลงเฮาก็มากินข้าวครับ
นี่ไรไรอยู่นี่ครับ
มื้อนี้มีเมนูปลาเผาครับ เมนูปลาเผาครับ ครับ ตัวบักใหญ่ครับ ปลานิลเผาครับ เหยียบเกียร์ทั้งตัวครับ นี่ครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ ขนมจีนครับ แล้วก็ผักสลัดครับ นี่ครับ กับเฮาก็มีครับ ข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นครับ เตรียมพร้อมเรียบร้อย เลิกงานแล้วก็มากินปลาเผาครับ สำหรับเมนูนี้ครับ ค่ำๆ แลงๆ กับพี่สิงห์ <laughs> ครับ เมนูแซ่บ คือจัดเมนูแซ่บครับวันนี้
พี่
สิงห์ว่าอยากกิน
ไป
ครับ นี่ครับ มา มา มาครับ พี่น้อง แซ่บๆ ครับ กินข้าวแต่หัวค่ำนี่แหละครับ
5 โมง
5 โมงครับ เลิกงานมากอะ
เอายัง
จัดเมนูกินข้าว
เบิดเลยก่อนนี่
สุดยอดครับ เริ่มเลยครับ บัดนี้ นี่แค่ ครับ เป็นผมวะ
เอาลงก่อน เออ พอแล้วครับ ตัวนี้ลงไป
เป็นนั่ง
มันบ่เห็นครับ นั่งเบิ่ง
นี่ครับ กันล็อก สักครู่นะครับ มันมี
เอาหวัดดีกล้องตัวนี้ก่อน เอากล้องตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราชวนเพิ่นมากินข้าว หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มอสซี่ครับ สิมากินปลาเผาครับ
มื้อนี้กินเมนูปลาเผาเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ นี่ครับ เมนูปลาเผา
เป็นปลานิลเผาเกลือ
ครับ
เป็นปลาเผานะ มื้อนี้จัดไปสองตัวนะ กินสามคนเลย
ครับ
ปลานิลตัวใหญ่นะ
ครับ สองเมนูครับเนี่ย
ไป
นี่ครับ
กินนำกันบัด
เลิกงานแล้วก็มากินข้าวครับ เนี่ย
แต่ว่าไอ้นั่งนี่ที่กล้องมอดสิเห็นบ่ล่ะมอด
ฮะ
ไอ้นั่งนี่กล้องมอดสิเห็นบ่ล่ะ ต้องมาตั้งทางพี้ครับ เนี่ย เออ
เห็นบ่
เห็นอยู่ เออ เอา พื้นที่แคบจักหน่อยนึง
ครับ
สวัสดีครับ มา กินปลาเผาน้ำกันครับ
ยอดครับเมนูปลาเผา
ปลานิลเผาเกลือ ปลานิลย่างปลาเผาเขาเรียกอย่างแป๊ะซะ
โอ้ใส่เบ็ดได้รุ่นนี้กัน
น้องไอ้ตกปลาเคยได้อยู่แล้ว
เผาเลยเอามาขายเลยนะ
โอ้มันบ่ได้ขายหรอก ไอ้ตกก็ รุ่นนี้ก็ได้โล2 โลเลยที
นี่ครับปลาเผา น้ำจิ้มพร้อม
โอ้เรือลมแล้ว เรือมอดลมแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวขั้นไหนเอา อย่างมันต้องห่อด้วย
ครับ
ปลาเผามันต้องห่อด้วย เนี่ยมันต้องห่อแบบนี้
แต่แม่นก็ กับปลาคอเนาะตะกี้
เจสะไปสะปลาคอปลาช่อนลุยสวนนะ
แกซะ ครับ
นี่ผมว่าเดี๋ยวบนล้มปาก ทำตาเหลือกรู้มั้ย
นี่ครับ ทำง่ายๆ
ทำตาเหลือกเลย
อย่าลืมใส่ข้าวปุ้น นี่ครับ เอิ้นว่าแปะซะ มาครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ
อยากใส่มือครับ กินเหนียงมันต้องใส่มือเนาะกินปลาเผา
นี่ล่ะคนไทย ขนาดแท้
ปลาเผามันต้องใส่มือ ใส่ผักเข้าไป มีอะไร สาระแหน่ ไปเข้าไป นั่นไม่ยังอีก <coughs> เอาบนเห็นต้นหอมผักชีมันต้นนี้ ใส่หยอดอ่อนท่านตะวันเข้าไป
นี่ครับ โอ้ยเป็นเป่งเลยครับ ปลาเผาปลาเผา
ราดน้ำจิ้มเข้าไป ราดฉ่ำๆไปเลยนี่ ห่อแบบ ม้วนเข้าไป <coughs> นี่ทำตาเหลือกเข้าไป
มาเด้ออันมากินปลาเผา <laughs> กินแต่เนี่ย <laughs> ปอดเมนูเนี่ยมัน บ่ได้กินด่วนแล้วอะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อ๋อเข้ามาเลยครับผม ครับ
นี่คุณครับ
ลูกเบิ่งกล่องก่อน เห็นบ่ลูกเบิ่งกล่องเขาในเห็นเขาบ่
เห็นอยู่
โอเค
โอ้ย แข็งแล้วเจ้าของกลุ่มของอยู่
ก็ได้
มาแล้วครับ โอ้โห
กำตาเหลืองอีหลี
เต็มคำอ่ะ เต็มคำ
เต็มปากเต็มคำอ่ะ
ผักหัวเลย
แซ่บเลยนะ แซ่บ
เนี่ยครับ